สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องของผม รายการที่จะพาคุณไปรู้เรื่องเกี่ยวกับเส้นผมที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะคะ เดินทางกันมาถึง EP ที่ 45 แล้วนะคะ ก็สวัสดีมิตรรักแฟนผมของเตทุกคนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เตจะพาทุกคนมาทำสีเทาที่เป็นสีเทาจริงๆ ส่วนมากถ้าเป็นช่างทำผมด้วยกันน่าจะทราบนะคะเวลาเราทำสีเทาให้ลูกค้าเนี่ยเทาควันบุหรี่หรือเทาอะไรก็ตามเนี่ยบางทีลงไปเนี่ยมันติดเหลืองมันติดเขียว ติดม่วงบ้าง ติดน้ำเงินบ้างนะคะ ซึ่งเตเอาบรรทัดฐานของเตเอง ซึ่งเตก็เคยมีประสบการณ์แบบนั้นเหมือนกัน วันนี้เตจะมาแชร์ว่าเราจะทำการฆ่า ที่เป็นสีส่วนเกินเนี่ยได้ยังไงเนาะเดี๋ยวมาดูกัน ทุกคนไปชมผลงานกันก่อนนะคะว่าทำขั้นตอนการทำอย่างละเอียดหรือไม่ละเอียดก็ตามเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าทำแบบไหนแล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเนี่ยเตมาสรุปให้ฟังค่ะว่าเตผสมสีด้วยวิธีอะไรบ้าง แล้วก็มีสีเบอร์อะไรของยี่ห้ออะไรบ้าง คลิปนี้บอกหมดเปลือกไม่มีกั๊กใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปในการทำกันก่อนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเตขึ้นให้ตรงนี้นะ ค่ะ สังเกตไหมคะว่าผมนางแบบเนี่ยมันจะมี 3 สีนะ ตรงด้านบนเนี่ยจะเป็นสีดำธรรมชาติค่ะ แล้วก็ตรงปล้องกลางเนี่ยลูกค้าน่าจะเคยเติมโคนมา ส่วนตรงปลายเนี่ยไม่ต้องพูดถึงค่ะน่าจะฟอกตั้งแต่รอบแรก รอบแรกก็น่าจะฟอกประมาณ 3 รอบถึง 4 รอบนะคะเนี่ยลูกค้าทุกคนสังเกตเห็นไหมคะว่าตรงปล้องกลางเนี่ยเขาจะไม่ได้สว่างเท่ากับตรงปลาย ถ้าเป็นเคสอย่างเงี้ยเนี่ยเราจะสามารถเติมโคนที่เป็นกรณีฟอกได้นะคะ ด้วยวิธีที่ง่ายขึ้น ก็คือว่าสมมติว่าเรา เดี๋ยวพอสก่อนหยุดก่อนนะคะ เดี๋ยวมาต่อกัน ก็คือว่าถ้าเกิดผมมันมาเป็นแบบสว่างมากกับดำสนิทเลย คือผมธรรมชาติเลยกับผมที่แบบฟอกมา4 รอบแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราฟอกอะค่ะ ฟอกโคนอย่างเดียวค่ะ เราต้องระวังตรงช่วงที่มันเชื่อมตรงนี้มากๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราฟอกไม่เลยตรงนี้ตรงที่เป็นผมดำก็ยังจะเหลืออยู่ แต่ถ้าเกิดเราฟอกเลยขึ้นมานะคะผมตรงนี้จะขาดได้ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีทำให้ดีที่สุดก็คือรอบแรกอาจจะใช้ 6% และแบ่งบางๆ พยายามอย่าเลยมาเยอะนะคะ และรอบที่ 2 อาจจะใช้เป็น 9% แต่ว่าห้ามเลยอย่างนี้ก็ได้ อย่างเคสนี้ดีหน่อยคือลูกค้าเคยเติมโคนมา 1 ครั้งแล้ว แต่ว่าเขาเติมมาไม่ได้สว่างมาก น่าจะเป็นเพราะว่าช่างเขาก็มีประสบการณ์ ช่างก็ต้องระวังเหมือนกัน อันนี้คือตบมือให้ช่างเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าเตจะทำงานยังไงนะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ คือเคสเนี้ยเตจะทำการฟอกโคนที่เป็นผมดำอะค่ะ นับเป็น 3 รอบ ตรงป้องที่เป็นผมเหลืองอะ1รอบ ตรงโคนอีก1รอบนะคะ วิธีการทำของเตคือว่าเตจะเติมตรงป้องกลางก่อนระหว่างผมดำกับผมที่เคยฟอกมา1รอบเนี่ยครั้งแรกอะลงไปเลยค่ะ เตใช้เป็น 6% นะคะ1รอบแรกเนี่ยเราจะเว้นโคนไว้ประมาณ1นิ้ว แล้วก็รูดมาถึงจนถึงผมที่เป็นผม ผมที่เป็นผม เหลืองเหลืองรอบเดียวอะค่ะจนสุดปลาย ฟอกรอบแรกอะค่ะเตจะต้องเอาไปล้างก่อน จริงๆอะถ้าใครไม่ล้างก็สามารถรูดออกได้แต่ว่าล้างดีกว่ามันจะได้ไม่หมักหมมเนาะจากนั้นก็ฟอกรอบที่ 2 ที่จุดเดิมนะคะ พอมันเริ่มขึ้นแล้วเราก็มาฟอกโคน อันนี้คือเตเริ่มฟอกโคนแล้วนะ เราดูแล้วว่าสีระดับสีมันได้แล้วก็ฟอกโคน วิธีการฟอกโคนเนี่ยส่วนมากจะใช้แค่ 6%นะคะ และกรณีที่เราฟอกโคนเนี่ยเตจะบอกก่อนว่า คือไม่จำเป็นต้องฟอกให้มันได้ขาวเท่ากับตรงปลาย ถ้าเกิดเราจะให้มันขาวเท่ากับตรงปลายเนี่ย ตรงที่เป็นตรงปลายเนี่ยก็จะสาวจะก็จะขาดได้ และลูกค้าก็จะแสบมาก และกว่ามันจะขาวได้เท่ากันเนี่ยบางทีอาจจะร่วงได้นะคะ ผมอาจจะขาดหลุดร่วงได้ ทำไปเต้นไปชมกันเองไปนะคะ พอฟอกโคนได้เห็นไหมคะว่าโคนของเตจริงๆ แล้วเตไม่ได้ให้มันแบบสว่างเท่ากับตรงปลายนะ เตจะเน้นการทำสีแทนนะคะ สีเนี่ยเตจะลงโคนรูดปลายเลย แต่จริงๆแล้วเราสามารถเว้นโคนไว้นิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วโคนเราไปใส่สีเข้มเดี๋ยวเตบอกท้ายคลิปเนาะ แต่ถ้าเกิดใครที่จะลงถ้วยเดียวลองลงถ้วยเดียวดูก่อน ถ้าเกิดโคนไม่ลงเนี่ยเดี๋ยวเตบอกวิธีทำผสมสีอีกทีหนึ่งตอนท้ายเนาะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ ขั้นตอนของการลงสีเนี่ยแนะนำว่าให้นวดให้ทั่ว จริงๆ ของเตจะมีการ เขาเรียกอะไร recheck ก็คือจะเช็คแล้วเช็คอีกค่ะว่านวดแล้วมันเข้าไหมทิ้งไว้แล้ว15 นาทีมานวดอีก เพื่อให้ดูว่าผมมันโดนทุกเส้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าสีตัวเนี้ยผมที่เหลืองอะถ้าไม่โดนสีอะหรือว่าโดนไม่ถึงหรือไม่เท่ากันเนี่ยสีจะเกิดอาการด่างได้ง่ายมาก นี่คือเสร็จแล้วค่ะ finish look อันนี้คือพอเราม้วนนะคะสีมันจะ fade ทันที ไม่ต้องแปลกใจนะคะเป็นทุกที่เป็นทุกคนเป็นทุกสีทุกยี่ห้อ ถ้าสีโดนความร้อนเนี่ยมันจะ fade มานิดนึง เพราะนั้นแล้วต้องบอกลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยสีมันจะหลุดง่ายนะ อย่าสระบ่อย อย่าม้วนบ่อย หรือว่าอย่าทำการหนีบใดๆบ่อยนะคะ นี่ก็คือผมจากที่แบบเป็น3ปล้องอะค่ะ ก็จะจริงๆมันก็ยังเป็นไล่ๆสังเกตว่าตรงโคนเนี่ยจะทำให้เป็นแบบเข้มๆหน่อย มันจะดีตรงที่ว่าเวลาผมลูกค้าขึ้นมาใหม่อะค่ะ ผมมันจะไม่ได้ดูน่าเกลียด มันจะดูเหมือนไล่สีลงมาด้วยนะคะ นี่คือเสร็จแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ เคสนี้ใช้เวลาทำทั้งหมดประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะ ก็จะมีการเติมปล้องตรงกลาง 1 รอบแล้วเอาไปล้าง แล้วก็มาเติมอันที่ 2 ที่จุดเดิม แต่ว่าครั้งที่2เนี่ยเราไม่ได้รูดออกนะ เราไม่ได้ล้างนะคะ เราใช้วิธีการรูดทิ้ง แล้วก็เติมรอบสุดท้ายเนี่ยเติมโคนมาถึงตรงที่เป็นผมดำทั้งหมด กลายเป็นว่าตรงที่เป็นผมดำเนี่ยจะโดนน้ำยาทั้งหมดน่ะ3รอบ ตรงที่เป็นผมที่ลูกค้าเติมมาเองจะโดน2รอบ แล้วตรงโคนจะโดนแค่รอบเดียว พอเข้าใจกันไหมคะ ตามให้ทันนะคะ และก็ไฮโดรเจนในการใช้ค่ะ รอบแรกที่เติมจากผมดำตรงเว้นโคนมาถึงตรงปล้องที่ลูกค้าเติมมาค่ะ อันนั้น1เตใช้ 6% ก่อนเพื่อ test ว่าผมแข็งแรงแค่ไหนนะคะ รอบ2เนี่ยก็ยังใช้ 6% อยู่ เพราะว่าคือเราก็กลัวว่าผมมันจะขาดได้นะคะ ต้องระวัง และรอบ 3 ก็ยังเป็น 6% อยู่ กลายเป็นว่าทั้งหมดนะคะใช้ 6% หมดเลยนะคะ แต่ว่าผสมครีมเนี่ยให้มันเข้มหน่อย คืออย่าให้มันเหลวเกินไป อัตราส่วนเตไม่ได้ชั่ง บอกเลยว่าเตไม่ได้ชั่ง เตใช้ความรู้สึกของความเข้มข้น เพราะถ้าเกิดชั่งเนี่ยบางทีก็เหลวไป บางทีก็เข้มไปนะคะ เตจะกะเอาเลย ใครที่ทำเหมือนเตอยู่ก็ทำต่อไปนะคะ แต่ใครที่เป๊ะมากๆก็มันมีคนเป๊ะ มีคนใช้ตาชั่งค่ะ ก็ไม่ว่ากัน แต่แนะนำว่าให้ผสมเข้ม เพราะว่าถ้าไม่เข้มเนี่ยหรือไม่ข้นนะคะ มันจะไหลลงมาทางล่างได้ ผมลูกค้าตรงปล้องกลางก็ผมที่มันเป็นตรงเชื่อมก็จะขาดได้นะคะ พอเราฟอกเสร็จแล้วทุกอย่างเราเอาไปล้าง ล้างเตใช้เป็นน้ำเปล่าอย่างเดียวไม่มีการสระใดๆทั้งสิ้นระหว่างก่อนที่จะลงสีเนาะ เตจะลงสีตอนผมเปียกหรือหมาดเลยนะคะ เตจะไม่ลงผม เตจะไม่ได้เป่าแห้งก่อนนะ เพราะว่าถ้าเราเป่าแห้งก่อนนะคะ คือการเกลี่ยมันจะเกลี่ยยากขึ้นนะคะ บางทีถ้าเรานวดไม่ถึงหรือว่าน้ำยาไม่แน่นมากพอเนี่ยสีจะไม่ทั่วได้ 2 ก็คือเปลืองค่ะ พูดตามความเป็นจริงค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้สีแบบผมฟอกมาแล้วเป่าให้แห้งแล้วค่อยลงสีเนี่ยสีจะเปลืองมาก และโอกาสที่สีมันจะดูดจะเป็นสีดำหรือสีเข้มเลยเนี่ยก็จะมีเหมือนกันค่ะ แล้วถ้าเกิดใส่ไข่ ใครใส่แม่สีที่เป็นแม่สีม่วงสีน้ำเงินอะไรเงี้ย สีอาจจะดูดเป็นแม่สีเข้าไปลึกได้ที่ถ้าเกิดว่าเป็นการดูดเข้าไปลึกเนี่ยก็จะแก้ลำบากอีก ก็ต้องมีการฟอกใหม่เกิดขึ้น ผมก็จะพังอีกนะคะ แนะนำว่าให้ลงบนผมหมาดจะดีที่สุด แต่ถ้าใคร ที่มีประสบการณ์เคยทำแบบผมเป่าแห้งแล้วก็ทำได้เลยนะคะ ไม่ได้ว่ากัน อันนี้เตมาแชร์เทคนิคของเต แล้วก็เตก็ เอาสิ่งที่เราทำเตทำจริงๆมาแชร์ให้ทุกคนดูให้ไปลองกันนะคะ ถ้าเกิดใครทำเองจริงๆก็ทำได้นะ เพราะว่า1คือมันประหยัด คือลงบนผมหมาดประหยัดเกลี่ยง่าย save ทั้งลูกค้า save ทั้งเรานะคะ ดีที่สุดอ่ะลองไปทำดูนะคะ ส่วนขั้นตอนการผสมสีนะ ของเตเนี่ยเตจะใช้สูตรนี้ค่ะ อย่างเคสเนี่ยเตใช้เป็น 1111 ของเต STP 1111 นะคะ 1 หลอด แล้วก็ Silver 1 หลอดเป็น 2 หลอดแล้วนะ และเตก็ใช้ของ ซันบูโซค่ะซันบูโซ911 อีก 1 หลอดค่ะ และเตก็ใช้ ซันบูโซ8/4ตัวนี้จะเป็นสีส้มนะคะอีกครึ่งหลอดค่ะ กลายเป็น3หลอดครึ่งแล้วนะคะคือผมน้องยาวมากเตเป็นคนผสม เตชอบผสมสีให้สีมันแบบเยอะๆไฮโดรเจนไม่ต้องเยอะเพื่อให้เม็ดสีมันเข้าไปในผมเยอะๆแน่นๆนะคะเตไม่ได้ใส่แม่สีอะไรเลย นะคะไม่มีแม่สีอะไรเลยใส่แล้วก็ใส่เบอร์2/0ของเตเองค่ะ STP อีกประมาณ ครึ่งของครึ่งหลอด ครึ่งหนึ่งของ 8/4 เมื่อกี้ค่ะก็จะกลายเป็นว่าเตใช้สีทั้งหมดเนี่ย3หลอด กับอีกครึ่งหลอดแล้วก็ครึ่งของครึ่งหลอด นับเป็นml ไม่ได้ค่ะเตใช้ยี่ห้อที่เตบอกเลยก็คือ STP ของเตทั้งหมดนะ3หลอดก็คือมี Silver 1111 แล้วก็เบอร์2นะคะส่วนสีที่เตเอาเข้ามาใช้คู่กับเตก็คือจะมี911 กับ 8/4 ของซันบุโซนะคะ ลองไปเอามาใช้ดูวิธีนี้นะ แต่ถ้าใครที่อยากจะเอาไปเทียบกับแบรนด์ที่ร้านหรือว่าไม่อยากซื้อสีใหม่อยากใช้สีที่ร้านเรามีก็คือเตจะใช้ตระกูลเทา ตระกูลเทาที่เป็นเทาม่วง เทาเขียวหม่น 1111นี่จะเป็นเทาน้ำเงินค่ะแล้วก็ Silver จะเป็นเทาออกม่วงๆแล้วก็911ก็เป็นเทาแบบเทาเบจของซันบูโซจะใช้ตระกูลเทาทั้งหมด3ตระกูลเลยนะคะใน3หลอดเนี่ยความเทาเขาจะไม่เหมือนกันบางคนถ้าเราลงเพียวๆอ่ะบางอย่าง Silver ถ้าลงเพียวๆเลยก็จะออกเป็นแบบเป็นเทาม่วงๆถ้าเป็น1111ของเตเนี่ยลงเพียวๆเลยบนผมฟอกเนี่ยก็จะออกเป็นแบบเทาหม่นๆเขียวติดเขียวนะคะเพราะว่ามันเป็นทางน้ำเงินพอน้ำเงินไปโดนเหลืองมันก็จะเป็นเขียวแล้วก็ซันบุโซก็น่าจะเขียวเหมือนกันค่ะยังไม่ได้ลองเพียวๆนะคะ แล้ว48/4สีส้มเนี่ยใส่เข้าไปเพื่ออะไรรู้ไหมคะเพื่อไป drop ตัวที่เป็นน้ำเงินเป็นม่วงให้ทำงานน้อยลง มันจะไปเบรกตรงนั้นจะไปหักล้างตรงนั้นค่ะพอลงบนผมที่เป็นผมเหลืองเนี่ยน้องก็เลยกลายเป็นเทาสวยเลยสูตรนี้สามารถใช้กับสีแบรนด์อื่นได้เลยทำไมถึงใช้เบอร์2/0เข้าไปด้วยรู้ไหมคะเพื่อต้องการให้เม็ดสีทั้งหมดมันเข้มลงถ้าเกิดเราไม่ใส่เลยเนี่ยสีลูกค้าจะติดไม่เข้มพอไม่เข้มปุ๊บเนี่ยลูกค้าสระรอบ2รอบก็จะกลายเป็นเหลืองทันทีนะคะนี่ขนาดใส่นะแต่ถ้าใครอยากให้มันเข้มมากก็สามารถใส่เบอร์2เยอะๆได้แต่ระวังมันดำนะคะต้องระวังแต่ถ้าใครที่อยากได้เป็นเทาแบบ silver ขาวๆเลยที่แบบไม่อยากให้สีผมมันดูเข้มก็ไม่ต้องใส่เลยเบอร์2นะคะพอเข้าใจไหมคะอ๋อลืมเรื่องไฮโดรเจนจะใช้ไฮโดรเจนแค่ 3% นะคะอัตราส่วนก็คือสีทั้งหมด1ส่วนไฮโดรเจนครึ่งหนึ่งของสีแล้วใช้ครีมนวดผมอีกครึ่งหนึ่งของไฮโดรเจนค่ะไม่ใช่ค่ะไฮโดรเจนกับครีมนวดเนี่ยเท่ากัน ที่จะบอกไงอะ คือสมมติว่าสีเรา 500 ml ไฮโดรเจนก็ 250 ครีมนวดอีก250 ไฮโดรเจนแค่ 3% นะคะ ครีมนวดเนี่ยก็คือครีมนวดผมปกติเลยใส่เพื่อเตต้องการใส่เพื่อไม่ให้ไฮโดรเจนทำงานไฮโดรเจนมีหน้าที่ดึงให้สีผมสว่างขึ้นเราไม่ต้องการแล้วนะคะเราต้องการแค่ให้เม็ดสีเข้าไปได้ลึกที่สุดแล้ว2คือลูกค้าจะไม่แสบอาจจะแสบจากแอมโมเนียในสีแต่จะไม่ได้แสบจากไฮโดรเจนเพิ่มหรือถ้าใครที่ไม่มั่นใจจริงๆเลยสูตรมั่วซั่วถั่วงาของเตก็ใช้ไฮโดรเจน pure ๆเบอร์3ได้เลยแต่ระวัง1มันจะแสบได้นะคะแต่3%ก็ไม่แสบมากแต่อย่าใช้ 6% เด็ดขาดถ้า 6% เนี่ยสีอาจจะติดแต่ติดบางเบาแล้วก็หลุดเร็วนะคะอันนี้เป็นเทคนิคที่ไม่มีการ ปรุงแต่งอะไรเลยผสมจริงใช้จริงก็คือเคสนี้เลยนะคะ เรียบร้อยลองไปทำกันดูผมผู้ชายก็ลดปริมาณลงมาค่ะจากเคยใช้ทั้งหมด เต็มหลอดก็ใช้ประมาณครึ่งของครึ่งก็กะดูแต่เชื่อว่าทุกคนน่ะคิดได้ <laughs> คิดได้ก็คือกะได้นะคะส่วน เคสนี้ทำที่สาขาเอกมัยนะคะ สำหรับ EP นี้ยังไม่ตอบคำถามและการเตรียมคำถามทุกคนไว้เยอะมากแล้วเดี๋ยวเตมาตอบใน EP ถัดไปหรือว่าเตจะมาเปิดช่วงตอบคำถามให้ต่างหากดีกว่าเนาะ เดี๋ยวว่าจะพาไปชมร้านที่เอกมัยนะคะสำหรับ EP นี้หวังว่าจะได้ทุกคนจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยอยากให้พี่ๆช่างที่อยู่ต่างจังหวัดหรือพี่ๆช่างที่ไม่ได้เรียนทำผมหรือว่าใครที่ชอบทำผมสีนี้ลองเอาไปทำดูอาจจะซื้อเป็นยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นทั่วไปก็ได้นะแต่ถ้าใครที่ไม่อยากจะทำเองอยากจะมาทำกับเตก็เรียนเชิญนะคะราคาถูกมากสุดท้ายนี้เตอยากจะฝากร้านเหมือนเดิมร้าน The House Salon กับ Salon The Present นะคะ The House Salon เนี่ยจะมีทั้งหมด3สาขานะคะจะมีสาขาอารีอยู่ที่ตึกอารีฮิลชั้น2สาขาเอกมัยจะอยู่ตรงสุขุมวิท 42/1 นะคะ แล้วก็สาขาบางนาเนี่ยจะชื่อว่า Salon The Present จะคนละชื่อแต่เป็นของเตเหมือนกันก็คือตรงนี้นะคะแล้วก็สาขา The House Salon มีอีกสาขาหนึ่งก็คือศรีสะเกษเนี่ยลืมไม่ได้เลยลูกค้าศรีสะเกษเนี่ยเยอะมากนะคะขอบคุณที่ให้การสนับสนุนมาอย่างดี เดี๋ยวเตจะลงไป train งานเรื่อยๆนะคะว่ามีอะไรให้มันต้องอัปเดตบ้างนะคะใครใกล้สาขาไหนก็ไปสาขานั้นนะคะส่วนใครที่แบบไม่รู้ว่าจะติดต่อช่องทางไหนเตมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ที่ช่องเตเข้าไปกดเอาเบอร์โทรศัพท์เตมาได้เลยค่ะ สำหรับ EP นี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปของเตไม่มากก็น้อยนะคะส่วนใครที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามหรือทักมาถามส่วนตัวก็ได้นะคะสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านมากค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ช่องเตด้วยนะคะสวัสดีค่ะ